ปปง.มีมติยึดทรัพย์เพิ่มเติมเครือข่ายอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและพวกอีก 111 รายการ มูลค่ากว่า 100 ล้านบาทค่ะ พันตำรวจเอกสีหนาท ประยูรรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.แถลงว่าที่ประชุมคณะกรรมการธุรกรรมมีมติอายัดทรัพย์สินเพิ่มเติมชุดที่ 2 ของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ ฉายาพันธ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกับพวก 111 รายการซึ่งเป็นทรัพย์ประเภทเงินสดมูลค่ากว่า 100 ล้านบาทเป็นบัญชีเงินฝากธนาคาร 107 บัญชีและบัญชีเงินฝากของนางสาวปณิดาสุวดีหลานสาวของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ 4 รายการหลังเชื่อว่าเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดไว้ชั่วคราวโดยปปง.เปิดโอกาสให้เข้าชี้แจงถึงที่มาของทรัพย์สินได้ภายใน 30 วันแต่หากว่าครบ 90 วันแล้วยังไม่มีผู้ใดเข้าชี้แจงปปง.จะส่งเรื่องให้อัยการยื่นฟ้องต่อศาลเพื่อให้ทรัพย์นั้นตกเป็นของแผ่นดินส่วนทรัพย์สินที่ยึดไปก่อนหน้านี้ 104 รายการเป็นที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างมูลค่าประมาณ 400 ล้านบาท ด้านพลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรสิริรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยถึงกระแสข่าวการยกย้ายข้าราชการตำรวจในสังกัดกองบัญชาการสอบสวนกลางที่จะมีการยกย้ายมากถึง 200 อัตราว่ายืนยันไม่ใช่การล้างบาง
การ ซึ่งของบชก.เนี่ยอาจจะปีนี้อาจจะพิเศษหน่อยเพราะว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ในกระบวนการ พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเยอะกว่าปกตินิดนึงแต่ไม่ใช่เป็นการย้ายล้างบาง คนที่ ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยมีมากกว่า 90% ก็ยังคงทำงานอยู่ตามปกติซึ่งทุกวันนี้ก็ยังทำงานอยู่นะครับ
ขณะที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1มีการนำกระดาษขนาด A4 ที่มีข้อความเขตปลอดการวิ่งเต้นไปแปะไว้ที่หน้าประตูห้องสำนักงานของพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1เพื่อสกัดนักวิ่งเต้นเข้าไปขอติดต่อขอหรือว่าฝากตำแหน่งเนื่องจากบัญชีแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการตำรวจในสังกัดนั้นเสร็จสิ้นแล้วค่ะ